สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ครีมทาฝ้าเมลามี่ โฟร์อินวัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า คนไทยไม่แล้งน้ำใจ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะโรคโควิดระบาด ใครพอมีต่างก็ช่วยกันแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรงพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์แบบต่อเนื่อง ล่าสุดสุภาพบุรุษชุดเขียวอย่างมนแคน แก่นคูน ลูกทุ่งคุณภาพค่ายแกรมมี่โกลด์ก็ไม่อยู่เฉย ใช้ทุนส่วนตัวซื้อเตียงผู้ป่วยอุปกรณ์ต่างๆ มอบให้กับโรงพยาบาลบ้านเกิดที่จังหวัดยโสธรค่ะ
ผมเองก็ได้ทราบข่าวครับจากหลวงปู่ เป็นส่งข่าวว่า ทางโรงพยาบาลเฮา นะครับ ยังขาดแคลน อุปกรณ์ในการดูแลรักษาคนไข้นะครับมื้อนี้ก็เป็น โอกาสที่ ผมเองได้ มีโอกาสได้ซอย นะครับถือว่าเป็นบ้านเกิด ของเจ้าของเอง นะครับยโสธร บ้านเกิดเมืองแคนผมนี้ข่าวว่าเปิด โรงพยาบาลไทยเจริญเฮาเป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดยโสธรครับ ส่วนเตียงนี่ก็เป็นเตียงที่ผมได้มีโอกาส ถวาย กับ โรงพยาบาลสงฆ์นะครับที่ ได้มีโอกาสมาร่วมสร้างเพิ่นก็พอได้ใช้นะครับ ก็เลยถือว่าโอกาส ที่ดีนะครับเอาไปมอบให้ทางโรงพยาบาลสนาม คือโรงพยาบาลไทยเจริญเฮาได้ใช้ประโยชน์ในการต่อสู้กับ เชื้อไวรัสโควิดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของมนต์แคนได้มีโอกาสมาซอย ที่มาที่ไปของทั้งเบิดกับแฟนครับแฟนเพลงของมนต์แคนนำมีส่วนซอยเหลือพอ นะครับ แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ บุคลากร คุณหมอคุณพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ทุกทุกส่วนนะครับขอให้มีความปลอดภัยนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับในการต่อสู้ กับการระบาดของไวรัสโควิดในครั้งนี้นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจ นะครับ ขอฝากไปถึง บุคลากรทางการแพทย์ ทั่วประเทศนะครับหรือว่าทั่วโลกที่กำลังต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะครับซอยเหลือผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้มีกำลังกายแข็งแรงมีกำลังใจที่เข้มแข็งครับต่อสู้กับโรคภัยซอยเหลือพี่น้องนะครับให้ หายแล้วก็เอาชนะโรคภัยไข้เจ็บในครั้งนี้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณไปถึงมีหลักแฟนเพลงแฟนคลับแฟนเพลงของมนต์แคนพร้อมนะครับ บ่ว่าสิอยู่ใกล้หม่องใดก็ขอให้กำลังใจบุคลากรหรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเจ้าของนะครับผมเองอยากไปให้กำลังใจซุหม่อง แต่ว่าก็ที่รู้กันนะครับบ่สามารถไปได้นะครับผมก็อยู่บ้านคือกัน ต้องเก็บตัวเว้นระยะนะครับในการเข้าสังคม ก็ขอให้ดูแล พื้นที่ของเจ้าของนำนะครับให้กำลังใจสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับสำหรับผู้ที่มีกำลังมีแฮงก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะครับส่วนนี้เป็นส่วนเบื้องต้นครับขอมอบให้โรงพยาบาลสนามของจังหวัดยโสธรครับคือโรงพยาบาลอำเภอไทยเจริญก่อนครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
สุดยอดไปเลยนะคะข่าวลูกทุ่งขอปรบมือให้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย